นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลเมืองลำตาเสาวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำตาเสาเขต 2 โปรดเลือกนายไพโรจน์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
โพไพบูลย์หรือเขาเบอร์ 8 เบอร์ 8 เบอร์ 8 ผู้สมัครอิสระเพื่อท้องถิ่นเพื่อประชาเพื่อพัฒนาลำตาเสาให้ก้าวไกลขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พี่น้องนายไพโรจน์ โพไพบูลย์หรือเขา เบอร์ 8 เบอร์ 8 เบอร์ 8 ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองลำตาเสาเขต 2 ซื่อสัตย์จริงใจชอบพัฒนาจิตอาสาตรงไปตรงมาต้องนายไพโรจน์ โพไพบูลย์หรือเขาเบอร์ 8 เบอร์ 8 เบอร์ 8 เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำตาเสาเขต 2 โปรดเลือกนายไพโรจน์โพไพบูลย์หรือเขาเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
8 เบอร์ 8 เบอร์ 8 พร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นเลือกนายไพโรจน์ โพไพบูลย์หรือเขาเบอร์ 8 เบอร์ 8 เบอร์ 8 อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำตาเสาเขต 2 โปรดเลือกนายไพโรจน์ โพไพบูลย์หรือเขาเบอร์ 8 เบอร์ 8 เบอร์ 8 24 มีนาคมเข้าคูหากาเบอร์ 8 เบอร์ 8 เบอร์ 8